วน ขึ้นบนโดนล็อกนะครับปัดล่างทิ้งลงไปครับ ขึ้นมาแล้วดูนะครับจังหวะตีกันครับขึ้นบนได้แล้วครับทองพูนตีซ้าย อัดเข้าไปซ้ายอัดเข้าไปครับยัดไส้เข้าไปสามเม็ดครับ ก่อนจะหมดยกครับช่วงปลายครับ ช่วงปลายปลายพยัคฆ์ภูผาเริ่มตีได้นะครับเรียกว่าเรียกคืนได้บ้างในช่วงปลายยกที่สี่
สวัสดีครับทองพูน
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหฉายยกสี่
ครับ
นะครับวันนี้เป็นไงบ้างพอขึ้นไปแล้วเนี่ยเจอน้องเขาร่างกายดีไหม
ก็ ผมร่างกายดีมากครับวันนี้กำลัง
โอ้ของเรามั่นใจเราอยู่แล้ว
ครับมั่นใจ
คือเขามาไงไม่รู้แหละ
ครับ
ใช่ไหม วันนี้สามยกเราดูเกมยังไม่เร่งมาก
ไม่ ใช่ครับก็นวดนวดไปเรื่อยครับ
อ่า
นวดนวดขู่ๆน้องไปเรื่อยครับ
อ่าเราเริ่มเราเริ่มรู้ตอนไหนว่าเอ้ยน้องเขาเริ่มปะทะสู้เราไม่ได้แล้ว
ก็อ่ายกแรกเลยครับเพราะว่าเพราะว่าน้องเจอโดนขู่แล้วก็น้องน้องไม่สวนครับน้องตกใจครับ
ตกใจ อ๋อคือเรารู้แล้ว
ครับเรามองตาเรามองตาเรารู้ว่าน้อง น้องกลัวลูกขู่เรา
ครับเราก็เลยชกเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็มาเร่งยกสี่ทีเดียวเลย
ใช่ ครับ
ใช่ไหมตอนนี้ร่างกายกลับมาโอเคแล้วนะ
ครับก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ เออดูดูกล้ามเลยครับเป้าหมายต่อไปอ่ะทองพูนอยากเจอใคร
ก็ ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์แล้วครับเพราะว่าผมก็ทำร่างกายให้ให้ดีพอครับ
น้ำหนักอ่ะน้ำหนักที่ดีที่สุด
ครับ น้ำหนักที่ดีที่สุดก็ร้อยสิบสี่นี่แหละครับเพราะว่า ครับเพราะว่าผมไปเรียนมันมันโตขึ้นครับตอนตอนไปเรียนที่
ครับ อ๋อเรียนที่ไหนอ่ะ
โตขึ้น ไปเรียน
เดือนในสิบเดือนในสิบ
ในในสิบครับ
อ๋อตอนนี้เรียนในสิบ
ครับ
ใกล้จบยัง
จบจบแล้วครับ
บรรจุเรียบร้อย
ไฟนั้นแหละไฟที่กลับมาก็เหลือสิบสี่วันก็ซ้อมแต่ไม่ลด
ครับ
อ๋อตอน
ไงมันลดไม่ลง
ครับ
นี้เป็นในสิบเรียบร้อยโอ้ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ใช่ไหมอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างครับ
ครับก็ขอขอบคุณแฟนๆอ่าชาว เอฟ ซี ทองพูนด้วยนะครับเพราะว่าอ่าที่ผ่านมาก็ผิดพลาดไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่า เอ่อก็ก็ร่างกายก็ยังไม่ค่อยดีครับแต่ตอนนี้ก็
ครับ
กำลังจะดีขึ้นครับก็จะตั้งใจแก้ไขจุดบกพร่องไปครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับที่ช่วยเชียร์ครับ
ครับผมอาครับ
ครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะทองพูน
ครับ
นะในสิบแล้วก็วันนี้แจ้งเกิดได้ด้วยนะครับโหร่างกายดีมากๆครับสำหรับทองพูนครับเพื่อนๆว่าไฟต์ต่อไปก็จะเจอใครก็ลองคอมเมนต์มาครับ
กดไปแพ้เขาก็ไม่แพ้หรอกอาวุธเราได้ยกสี่เราได้ยกสามยกห้า สองยกแรกก็ดูว่ามวยยังไม่มีอะไร
เป็นไงบ้างพี่เบส
เขาได้ยกสี่ยกเดียวครับ
วันนี้เป็นไงบ้างผลงานลูกน้องเรา
ก็ ถือว่า ผมดูว่าอาวุธเราสู้ได้ทุกอย่างแต่ว่าเรามาชกครั้งแรกนะครับมันก็อาจจะแบบต่อยกลางวันอาจจะมีแบบ
ครับ อืม อืมตื่นเต้นด้วย
อืดอืดด้วยตื่นเต้นด้วยแล้วก็มันอาจจะเร่งไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
สามยกเป็นต่อ
ใช่ครับ
ประมาณสามสามหนึ่ง ใช่ไหม
เสียดายมากเลย
เออเป็นไงเป็นไงต้นกล้า
เป็นไงยกสี่จังหวะยกสี่บอกให้หน่อย
เออ
มันเป็นไง
มันไปช็อตครับ
ช็อตโดนพี่เขาล็อกเลยเหรอ
โดนลูกไหน
ตื่นเต้นนะครับมัน
เออ
มันหลายอย่างครับวันนี้
ต่อยช่องเจ็ดครั้งแรก
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่ะมีอะไรบอกแฟนๆบ้างน้องชาย
ก็ ขอโทษแฟนมวยแล้วก็คนติดตามทำเต็มที่แล้วครับ
ทำเต็มที่แล้ว
ครับผม
ครับ
อ่ะพี่เบสฝากแฟนๆนิดนึงพี่
ก็ ครับฝากติดตามค่ายมวยเสือก้าวมวยไทยครับทำเต็มที่แล้วครับวันนี้ ครับมันครั้งแรกด้วยครับถือว่าเป็นประสบการณ์ครับจะทำให้ดีกว่านี้ครับครั้งต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะ ครับอ่ะสู้ๆครับพี่
ครับ
ครับ อ่ะสวัส
ต่อยท้องครับ ดูนะครับจังหวะ ดึงลงมาครับ ต้นไม้ล้มเลยนะครับหักทีเดียวลงมาเลยครับ และนี่ครับ มีสัญญาณเตือนเล็กๆนะครับ ที่ขนาดเฉียดๆนะครับ ซ้ายหน้าดีครับเตะเข้าหลังเท้า มวยขวานะครับแต่ว่าซ้ายหน้าเตะได้ดี ต่อยสวนครับแต่โดนไม่เต็มนะครับโดนถักๆสัญญาณอันตรายเตือนออกมาแล้วนะครับ ดูว่ายก ฮุกซ้ายไม่ถึงก็มีแขนมาบังเอาไว้ จิ้มท้องตีได้ครับเม็ดนี้ ถือว่าตีได้เนื้อนะครับ หักศอกสั้นครับ รุ่นน้องสับพี่ super slow ครับดูนะครับ ปักใต้ปีกครับ ลูกนี้ถือว่าเป็นลูกชัดเจนตีได้แบบเนื้อๆ แทงยัดไส้ก็พอสมควรทีเดียวครับ ยกที่สี่ต่อไปนี้ครับเนี่ยจังหวะตีของพยัคฆ์ภูผา ในดูแข็งแกร่งนะครับ โดนศอกสวน ขึ้นบนโดนล็อกนะครับปัดล่างทิ้งลงไปครับ ขึ้นมาแล้วดูนะครับจังหวะตีกันครับขึ้นบนได้แล้วครับทองพูนตีซ้าย อัดเข้าไปซ้ายอัดเข้าไปครับยัดไส้เข้าไปสามเม็ดครับ ก่อนจะหมดยกครับช่วงปลายครับ ช่วงปลายปลายพยัคฆ์ภูผาเริ่มตีได้นะครับเรียกว่าเรียกคืนได้บ้างในช่วงปลายยกที่สี่